สวัสดีครับ เว้าจาภาษาเกษตรมื้อนี้ ตรงกับวันที่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที ถ่ายทำรายการอยู่สวนบักนาวแป้นเกรียงไกร บักนาวตัวนี้ก็เป็นบักนาวแป้นเกรียงไกร เศร้าเว้าจาเรื่องบ้านเมืองจักหน่อย พอให้ผู้อื่นหักน้ำเนี่ย ที่มีแต่เกรียงไกรหักผู้เดียวเลยอำเภอโนนสัง คนที่สร้าง ซ้ำนี่คนก็เริ่มสร้างแน่หลายแล้วดิ แต่ว่าก็ดีจังนึงเด้คันมีคนดีแปรบ้าคือผมนี่ก็บ้านเมืองก็สิได้พัฒนาขึ้นเด้ เป็นการกระตุ้น เป็นการเฮ็ดให้ ส่วนราชการบางส่วนให้เพิ่นได้ตื่นตัวจักหน่อยเนาะ เฮาก็บ่ต้องไปหยอก เพิ่นแห้งเอาพ่อคันๆนี่ละ นะสิได้เพิ่งพาอาศัยกันต่อไป พักลบ เรื่องบ้านเรื่องเมือง มาเว้าเรื่องทำมาหากิน หลังจากที่หยุดยาวมาพอสมควร สามสี่มื้อ ไทบ้านเฮากับพ่อได้ รับแขกรับบายจักหน่อยเพราะว่ามีลูกหลานมาเยี่ยมหลายเด้วันหยุดสามสี่มื้อ เทศกาลวันหยุดกะก็ดีอย่างหนึ่ง สินค้าต่างๆกับพ่อได้ขายดิบขายดีไปนำ เว้าเรื่องบักนาว การขยายพันธุ์บักนาวมื้อนี้เว้าจาภาษาเกษตรหลังจากโม่ไปจักหน่อยหนึ่ง การขยายพันธุ์บักนาวมีหลายแบบ มีปักช่ำ มีตอน มีเสียบยอด มื้อนี้สิเสนอในเรื่อง การทาบกิ่งบักนาว ผมจะใช้ต้นส้มโอ นี่คือต้นส้มโออันนี้ต้นส้มโอน้อย ต้นส้มโอนี่เป็นต้นส้มโอเพาะเมล็ดสิเอาส้มโอแบบใดก็ได้ที่เป็นแบบเพาะเมล็ดมา อันนี้เป็นต้นส้มโอเพาะเมล็ดแบบใหญ่ถ้ากิ่งใหญ่ ผมก็จะใส่อันใหญ่ การทาบกิ่งก็คือเฮ็ดคือต้นบักม่วงนี่แหละครับ ถ้าทาบยุ่งซี่ก็คือเฮ็ดจังซี่นี่ทาบไปเลยนี่ ติดอ่อนต้อนไว้จังซี่ล่ะมันติดแล้วประมาณเดือนหนึ่งเขาก็เอาออกนี่ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดจังซี่ให้เบิ่งกะสิทาบนี่ไปเลยอันนี้กะสิทาบนี่ไปเลยจังซี่อันนี้กะสิทาบนี่ไปเลย อันนี้กะสิทาบนี่ไปเลยคือ คือบ่เสียบยอดอันนี้ แต่ว่าติดแน่นอน อ่ะมาเบิ่งวิธีเฮ็ด หลังจากเลือก ต้นสต๊อกต้นสต๊อกก็คือต้นส้มโอส้มโอพอเมล็ดมาแล้วนี่อันนี้มันกิ่งไงเลยใส่กิ่งไงเตรียมไว้แล้ว กิ่งเหมาะสมกันบ่ใหญ่เกินไปบ่น้อยเกินไปเอาท่าเบิ่งว่าหม่องใดเขาสิเฮ็ดงานสะดวกยับเข้าไป แต่ว่าอย่าลืมหดน้ำเด้เวลาหดน้ำเขาก็ต้องหดน้ำต้นนี้น้ำเด้เดี๋ยวมันสิตาย เนาะเอาได้พอสมควรแล้วเบิ่งเด้อ เบิ่งเราไปจำจำเราไปเฮ็ดเฮ็ดอยู่บ้าน นะผมจะตัดนี่ออกปั๊บ ใส่กรรไกรมันคมระวัง หลังจากตัดแล้ว ก้มเบิ่งใกล้ๆไล่ตาไปหมดเลยเพราะว่าสายตายาวบ่เห็นเพราะฉะนั้น ใส่อุปกรณ์การซอย คือแว่น นะใส่เข้ามา หลงผู้เลียวว่ามันผู้ใดอ่ะ อ้าวเขาก็มามาท่าเบิง อ่ามันอยู่สิ มันจะเฮ็ดงานหม่องใดได้สะดวกก็อยู่แถวนี้แถวนี้สะดวกก็โอเคแถวนี้สะดวกอ่ะ ใส่คัตเตอร์บัดนี้ อืม อ่าตัดอย่าตัดเข้าในในในแผลมันอย่าอย่าให้มันถูกตาเดี๋ยวตามันสิบอดมันสิบ่มีตาแตก คนตาแตกคือตาบอดคันบักนาวตาแตกก็คือตาบอด มันสิบ่แตกยอด นั่นเห็นบ่ครับเห็นบ่นี่นี่นี่ เฮาเบิ่งแล้วว่าเออหม่องนี้มันเฮ็ดงานสะดวกหรือหรือสิเอาหม่องนี้มันเฮ็ดงานสะดวกเฮาก็เอาหม่องนี้นี่ เอาหม่องเฮ็ดงานสะดวกนี่อ้าวหลังจากได้แล้ว เฮาอวย อวยแปลว่าหยังอ่ะ เออไปหาคำแปลครับว่าอวยอ่าผมเฮ็ดนี่เอาทั้งนี้ เอาทั้งแผลที่มันชิดกันอ่าก็สิเปิดแผลนี่เปิดแผลนี่เปิดแผลนี่เปิดค่อยๆเปิดขึ้นมาเปิดขึ้นมา ใส่คัตเตอร์อย่างดี ของมันมีราคาก็ต้องใส่คัตเตอร์อย่างดีอ้าว ปั๊บนี่เรียบร้อยแล้วนะทั้งนี้นะ อันนี้ออกอีกนิดหน่อยนี่ เพื่อความเป็นสิริมงคล เนี่ย ที่แล้ว อ่า เอาทั้งนี้เอามองใด ที่มันสิเฮ็ดงานง่ายเอาเอาเลาะมองนี้ ปาดขึ้นมา ระวังมือเด้อ ผมกับย่านคือกันเด้ เฮ็ดน้ำกันซุมือมันก็ บ่ลึงกันคือคนเด้มีดนี่ มีแต่สิ บาดแต่มือกันแห้งคัตเตอร์แห้งซื้อมาดีอย่างแพง อะนะเหลาขึ้นมาแล้วนี่ นะได้แล้วเนี่ยบ่ต้องเอาออกหลายเด้ครับเอาเปิดแผลใหม่จังหน่อยให้มันใหญ่ๆจังหน่อยนี่ บ่ต้องเอาออกหลายเด้ครับเอาซ้ำนี่ก็พอนี่เปิดแผลใหญ่ๆจังหน่อยเออนั่น บอกเจ้าของนี่ล่ะว่าเนาะ อ้าว ช่วงเวลาทำมาหากินก็เฮ็ดทำมาหากินไปคือเก่า หลังจากนั้นก็พัน แนบเข้าหากันเนี่ย แนบให้มันชิดกัน อันดับแรกก็คือ เฮ็ดให้มันเฮ็ดให้พลาสติกมันพันกันซะก่อนจักหน่อย เพื่อควบคุมให้มันควบคุม อีหยังก็สร้างขันอยู่ในอำนาจของเราขันควบคุมได้มันดีหมดขันควบคุมบ่ได้แล้วมันยาก นั่นละ เอาปล่อยขึ้นมา นั่นละ นั่นละควบคุมได้แล้วนะเนี่ย ควบคุมได้คราวเดียว เอาเฮ็ดมันควบคุมได้เขาก่อน นี่ละได้แล้วนั่น อ้าวบัดนี้พันจากข้างล่างขึ้นข้างบนค่อยๆพันไป บ่ต้องใจฮ้อนคอยพันให้มันชิดกันเนาะ เฮ็ดแบบนี้นะครับเดือนหนึ่งเฮาก็ตัดได้แล้วเด้นี่ หรือว่าขันมันยังบ่ติดกับบ่เป็นหยังบ่ต้องไปรีบร้อนจังไดมันก็ติด มันแผลมันก็สิขยายใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็สิติดกันไปเองโดยธรรมชาติ คันเฮ็ดแบบนี้มันก็สิดีกว่าการเสียบยอดมันได้กิ่งใหญ่ อ่ามันก็สิดีก็การตอนการตอนมันก็สิซ่า แบบนี้เฮาไปลงปลูกเรื่อยๆนั่น นะ นี่เฮาก็พันเก็บเก็บยอดเก็บปลายยอดของพลาสติกครับนี่ อ่าทำนี่ก็แล้วแล้วอันนี้มันเป็นกิ่งใหญ่เด้ อันนั้นดึงเบาๆจะไปดึงแห้ง บัดนี้คันมันเป็นกิ่งน้อยสมมติว่ามันเป็นกิ่งน้อยจังซี่ ผมก็สิใส่นี่อีกนี่ เอาเฮ็ดไปน้ำกันทีเดียวเลยก็ได้ อ่าคันเวลาพ่อมีเหลือพ่อ อ่าคันพ่อพ่อก็ตัดทิมไปเลย เอาซ้ำนี่ก็ถือว่านี่แหละ สำเร็จแล้วมันนี่กิ่งน้อยๆจังซี่มันตอนบ่ได้นี่ แต่ว่ามันทาบได้ถ้ามันทาบได้ปึ๊บเฮาเฮาย่านน้ำมันบ่ลงเฮาก็ตัดอันนี้ออกก่อนนี่ ตัดปลาย ตัดนี่ออก เพื่อสิให้น้ำมันเวลาหดน้ำมันน่ะเดี๋ยวถุงมันก็สิไปบังทางน้ำลง เวลาหดน่ะ ต้องจำให้ดีเด้จำบ่ดีต้นตายเด้ต้นสต๊อกอ่ะ อ้าว ตัดปลายนี่ออกนะ นี่ นะเอานี่ออกแล้วก็ ตัดนี่อันนี้เฮ็ดต้นน้อยเมื่อกี้เฮ็ดต้นใหญ่ เมื่อกี้เฮ็ดต้นใหญ่ เฮาเบิ่งแล้วว่ารูทางมันจะมันจะมาทางนี้เฮ็ดง่ายเฮาก็ปาดแผลทั้งพี่ไปเลยปาดไว้เลย คนมันเก่งอยู่แล้วเฮ็ดหยังก็ง่าย คนมันบ่เก่งเฮ็ดหยังก็ยากย่านจะบ่เป็นย่านจะบ่ติด ขึ้นอยู่กับความชำนาญเด้ เฮ็ดบ่เศร้ามันก็ชำนาญมันก็เก่ง เอายับเข้าไปจักหน่อยบัดนี้ บัดนี้เฮาก็มาเบิ่งว่าตัวนี้มันถนัดตัวใดมันมันอยู่หม่องใดเฮาก็ควรสิเอาแผลหม่องนี้ ที่บ่อ่อนบ่แก่จนเกินไปนี่ อ่อนหลายมันก็ติดซ่า นะ อ่าผมสิเปิดให้แผลให้เบิ่งเอาตรงนี้เด้อนี่เด้อ นี่ผมก็ย่านไม่กินมือผมคือกันเนาะ มันเป็นงานละเอียดมันเฮ็ดยากอยู่ดิ เอาอันสีเศร้าเว้านี่คือระวังมือดิ ย่านมันกินมือเนาะ รอรุ่นคือกัน ว่ามันสิเก่งมันสุแนวดิ รอรุ่นคือกันมันน้อยเนาะ นั่นน่ะ พันมัน ที่จริงคันเฮ็ดบ่ออกรายการมันก็บ่เป็นหยังก็ย้อนอยากเฮ็ดอยากให้ให้พี่น้องในเบื้องน้ำนี่ล่ะเป็นวิทยาทานบ่เป็นหยังดอก มันก็พันคือกัน เดี๋ยวนะ ผมจะพันเขามันติดกันจักไว้จักน้อยก่อน เพื่อจะได้ควบคุมได้ นั่นได้แล้วเห็นไหมเซ็ตผมได้คันใด นี่ บ่เก่งเกินคนดอกเอียงก็ได้ ฮะ เอาดึงเขาตึงๆยังน้อยอย่าดึงแห้งเลยพลาสติกมันจะขาดพลาสติกก็ พลาสติกใสขาดเนาะ อ้าว อืม อ่า อ่าถือว่าได้แล้วเอาพันขึ้นอีกยังน้อย ประมาณเดือนนึงครับเบิ่งวันที่ไว้เด้อ แล้วก็นี่ก็พันเก็บนี่ นั่นละ อ่า เห็นว่าเรียบร้อยเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อความสวยงามก็ตัดนี่ออกจักหน่อย อ่ะเนี่ยเขาก็ดึงตั้ง นั่นละ อันนี้ก็เอาไว้อย่างซี่ละว่าไปยัง <coughs> อ้าว มื่อนี้ซ้ำนี่ก่อนนะครับ ก็มีความตั้งใจที่สิถ่ายทอดคือเก่าขันมีเวลาว่าง ขอได้รับความขอบคุณจากผม นายเกรียงไกรไทยอ่อน ขอบคุณครับสวัสดีครับ